กว่าเหมือนจะมานะ
น็อกตัวซ้ายน็อกเหลือตัวในไอ้นี่ในตึก
สวยเพื่อน
น็อก
วง
โอ้โห โคตร
โอ้ยเต็มหัวกระบาลแตก
อุ้ย
ให้สุด
มาดิ ใจถึงมึงก็มาใจถึงมึงก็มาแล้วขวาอยู่ไหนวะ
กลับดีอะ
แล้วขวาเจอละ
อยู่นี่นี่ต่อ อุ้ยเชี่ยหูอักสวยเพื่อน
น็อก พี่นิวแตะหน่อยพี่นิวแตะหน่อย
ตัวเดียวกัน
วิ่งไปแตะเพื่อน
แต่อยู่แต่อยู่ กำแพงเราว่าเหมือนมีตัวหนึ่งนะ
โอเคน็อก อันนี้เหลือตัวเดียว
ตัวเดียว
เฮ้ยมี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  น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวสวย
เจ็บ มามามาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
กำลังไปครบ กำลังตามไปกำลังกำลังตามไป
ตรงสโมกอะเห็นเลย
วิ่งอยู่เพื่อน หลบได้อยู่ โลบังอยู่
น็อก
ตั้งตีมาหากูต่อ
ไอตัวอันตีน็อกแล้วมึงแค่หลบระเบิดพอ
แก หลบอยู่หลบอยู่หลบอยู่
เออ ไอ้เหี้ยไม่โผล่
ต่อเขาพูดหน่อย
ลูน่าน็อกเหลือหน้ามึง
ลูน่าน็อกแล้ว
น็อกหนึ่ง
สวยเพื่อน
น็อกหนึ่ง เล่นเล่นซ้ายหน่อย
เฮ้ยหน้าต่าง